ท้องฟ้าเหนือแนวเทือกเขาบรรทัด จังหวัดตราด ในยามบ่ายแก่ๆดูสงบนิ่งและสวยงามด้วยปุยเมฆสีขาวที่ลอยตัดกับสีเขียวเข้มของป่าดงดิบเบื้องล่าง แต่มันเป็นความสงบที่หลอกลวงสำหรับนาวาอากาศตรี วิน นามสมมติ นักบินขับไล่ประจำฝูงบิน 103 กองบิน 1 ที่กำลังบังคับเครื่องบินขับไล่ F-16A MLU Mid-Life Update หมายเลขเครื่อง 103XX ลาดตระเวนรบตามแนวชายแดน เขารู้ดีว่าเรดาร์ของเขาไม่ได้จับภาพความว่างเปล่า แต่มันกำลังจับจ้องไปยังความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชา ข่าวกรองล่าสุดระบุว่ามีการเคลื่อนย้ายระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเคลื่อนที่ Mobile SAM ที่ผลิตโดยจีน เข้ามาประชิดชายแดนมากขึ้นเรื่อยๆ ภารกิจของเขาในวันนี้คือการบินโชว์ธง Show of Force เพื่อป้องปรามไม่ให้ฝ่ายตรงข้าม คิดทำอะไรบุ่มบาม แต่ดูเหมือนว่าวันนี้ข้าศึกจะไม่ได้ต้องการแค่ดูการแสดง Eagle 1 ถึง GCI สถานีควบคุมภาคพื้นดิน ตรวจพบสัญญาณเรดาร์ค้นหาเป้าหมาย Search Radar จากทิศ 2 นาฬิกา สัญญาณแรงขึ้นเรื่อยๆ คาดว่าเป็นระบบ HQ 16 วินรายงานผ่านวิทยุสื่อสารด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงความตึงเครียด ระบบแจ้งเตือนภัยในห้องนักบิน RWR Radar Warning Receive เริ่มส่งเสียงร้อง ติ๊ด ติ๊ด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 ไฟเตือนสีแดงคำว่า Launch ปล่อยอาวุธ กระพริบวาบบนหน้าจอ HUD Break left Break left Sam Launch Sam Launch เสียงเตือนจากเครื่องบินลูกหมูวิงแมนดังลั่นวิทยุ วินกระชากคันบังคับหักเลี้ยวซ้ายอย่างรุนแรงด้วยแรง G มหาศาล 9G ร่างกายของเขาถูกกดทับจนแทบขยับไม่ได้ เขาปลดปล่อยเป้าลวง Chaff Flare ออกไปเป็นสายธาราสีเงิน เพื่อรบกวนสัญญาณเรดาร์ของขีปนาวุธ แต่ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ HQ-16B Li 80 ของจีนที่กัมพูชาได้รับมานั้น มีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ มันสามารถแยกแยะเป้าลวงและล็อกเป้าหมายด้วยความร้อนและเรดาร์พร้อมกัน จรวดมัจจุราชพุ่งแหวกอากาศขึ้นมาด้วยความเร็ว 4 มักทิ้งควันขาวเป็นเกลียวมุ่งหน้าเข้าหาเครื่องบิน F-16 ของไทยดังงูเห่าฉกเหยื่อ ตูม เสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทเหนือความสูง 20 0 0 0 ฟุต แม้จรวดจะไม่ได้ชนตัวเครื่องโดยตรง แต่หัวรบระเบิดแตกอากาศ Proximity Fuse ทำงานในระยะประชิด สะเก็ดระเบิดทังสเตน พุ่งเจาะทะลุส่วนท้ายของเครื่องบิน F-16 เข้าไปทำลายเครื่องยนต์ และระบบไฮดรอลิกจนเสียหายยับเยิน เครื่องบินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เหมือนกำลังจะฉีกขาดเป็นชิ้นๆ สัญญาณเตือนไฟไหม้เครื่องยนต์กรีดร้องลั่นห้องนักบิน คันบังคับแข็ง ทื่อไม่ตอบสนอง เครื่องบินเริ่มหมุนคว้างและดิ่งหัวลงสู่พื้นโลก Mayday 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 Eagle 1ถูกยิง ควบคุมเครื่องไม่ได้กำลังจะดีดตัว พิกัด วินพยายามประคองสติแจ้งพิกัดสุดท้าย ก่อนจะเอื้อมมือไปดึงห่วงนิรภัยระหว่างขา ระบบเก้าอี้ดีดตัว Assist II ทำงานทันที ระเบิดขนาดเล็กเป่าฝาครอบห้องนักบินกระเด็นออกไป ตามด้วยจรวดใต้เก้าอี้ที่พาร่างของนักบินไทยพุ่งทะยานออกจากซากเครื่องบินที่กำลังไฟลุกท่วม แรงลมกระแทกร่างกายอย่างรุนแรง ก่อนที่ร่มชูชีพจะกางออก กระตุกร่างของเขาให้ลอยละล่องอยู่กลางอากาศ ท่ามกลางความเงียบที่เข้ามาแทนที่เสียงเครื่องยนต์ วินมองลงไปเบื้องล่าง เห็นเครื่องบินคู่ใจพุ่งชนภูเขาในเขตจังหวัดเกาะกงของกัมพูชา ระเบิดเป็นลูกไฟขนาดมหึมา ควันดำพวย พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า นาทีนี้เขาไม่ใช่ นักบินผู้ครองเวหาอีกต่อไป แต่เขากลายเป็นเหยื่อที่ลอยอยู่กลางอากาศ และเบื้องล่างคือกองทัพศัตรูที่กำลังรอตะครุบตัว ทหารกัมพูชาและหน่วยรบพิเศษจีนที่ประจำการอยู่แถวนั้น มองเห็นร่มชูชีพสีขาวชัดเจน รถบรรทุกทหารและรถจี๊ปติดปืนกล เริ่มเคลื่อนที่ออกจากฐาน มุ่งหน้าไปยังจุดที่คาดว่านักบินจะตก พวกมันต้องการจับเป็นนักบินไทยเพื่อนำไปโฆษณาชวนเชื่อและสร้างอำนาจต่อรองทางการเมือง นี่คือรางวัลที่พวกมันกระหายที่สุด วินแตะพื้นดินด้วยการกลิ้งตัวตามยุทธวิธี TLF บริเวณชายป่าดิบชื้นห่างจากชายแดนไทยประมาณ 5 กิโลเมตร เขาปลดล็อกร่มชูชีพและรีบเก็บซ่อนมันไว้ใต้พุ่มไม้หนา เพื่อไม่ให้เป็นจุดสังเกต อาการเจ็บแปลบที่ข้อเท้าขวาบ่งบอกว่าเขาอาจจะขาแพลงตอนลงพื้น แต่ไม่มีเวลามาอดครวญเขาตรวจสอบอุปกรณ์ยังชีพ Survival Kit ปืนพก 9 มม วิทยุสื่อสารฉุกเฉิน PRC 112 และแผนที่ เขาเปิดวิทยุและส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ Distress Signal แบบเข้ารหัส Eagle 1 on the ground Eagle 1 on the ground ต้องการการกู้ภัยด่วน เสียงตอบรับจากเครื่องบินลูกหมูที่บินวนอยู่สูงๆดังลงมา รับทราบ Eagle 1 เราเห็นตำแหน่งคุณแล้ว อดทนไว้ ทีมกู้ภัยกำลังมา อย่าให้พวกมันจับได้ ที่ศูนย์ยุทธการทางอากาศ Air Operation Center AOC ในประเทศไทย บรรยากาศตึงเครียดจนแทบจะระเบิด ทันทีที่รหัส Broken Arrow ในความหมายทางยุทธการของไทยที่หมายถึงอากาศยานตกในแดนข้าศึกถูกประกาศขึ้น นายพลผู้บัญชาการทุบโต๊ะด้วยความโกรธ พวกมันกล้ายิงเครื่องบินเราในน่านฟ้าสากล หรือเขตรอยต่อ มันประกาศสงครามชัดๆ สั่งการลงไปเปิดปฏิบัติการ CSAR Combat Search and Rescue เดี๋ยวนี้เอาลูกน้องผมคืนมา ภารกิจกู้ภัยในดินแดนข้าศึก Hostile Environment คือภารกิจที่อันตรายและซับซ้อนที่สุด กองทัพอากาศไทยประสานงานกับกองทัพบกและกองทัพเรือทันที เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยรบพิเศษ EC 725 คาราเคาหรือ H225M จำนวน 2 ลำ จากกนพบุรี ถูกสั่งให้เตรียมพร้อมบินเข้าพื้นที่ พร้อมด้วยทีม Pararescue Jumpers PJ ซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษที่เชี่ยวชาญการกู้ชีพในสมรภูมิ เครื่องบินโจมตีทางอากาศ และสนับสนุนระยะไกล CAS จะต้องถูกส่งเข้าไปคุ้มกัน นี่ไม่ใช่การเจรจา แต่เป็นการชิงตัวประกันด้วยกำลังทหาร ส่ง F5 และ F-16 อีกฝูงเข้าไปคุ้มกัน ถ้ามีใครหน้าไหนขัดขวางการกู้ภัย อนุญาตให้ยิงทำลายได้ทันที คำสั่งนี้เปรียบเสมือนการปลดสลักระเบิดลูกใหญ่ เพราะฝ่ายกัมพูชาและจีนรู้ดีว่าไทยต้องส่งทีมกู้ภัยมาแน่ พวกมันจึงวางกับดักรอไว้แล้ว รอบๆจุดตกของเครื่องบิน กองร้อยทหารราบยานเกราะกัมพูชาได้ วางกำลังปิดล้อมพื้นที่พร้อมด้วยปืนต่อสู้อากาศยาน CPU-2 และจรวดนำวิถีประทับบ่า FN6 เพื่อล่อยิงเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยที่จะบินเข้ามา นี่คือ Kill Box ที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อล่อให้ทหารไทยเข้ามาตายเพิ่ม ในป่าลึก วินกัดฟันข่มความเจ็บปวด เคลื่อนที่ออกจากจุดลงพื้นให้ไกลที่สุดตามยุทธวิธี Sea Survival Evasion Resistance and Escape เสียงสุนัขทหารเห่ากระโชก และเสียงตะโกนภาษาเขม
Sandman to Major Wynn, we have located the package.
ระดังใกล้เข้ามา เรื่อยๆ เขาหลบซ่อน ตัวอยู่ในพุ่มเฟิร์นหนา
I repeat, the package is secure.
ทึบ มือกระชับปืนพกแน่นหัวใจเต้นแรงระรัว เขาได้ยินเสียงรถบรรทุกทหารวิ่งผ่านไปบนถนนลูกรังใกล้ๆ และเสียงปืนยิงขู่ขึ้นฟ้า เพื่อไล่ต้อนเขาออกมา เขาคือเป้าหมายที่มีค่าหัวสูงสุดในตอนนี้ และเวลาของเขากำลังนับถอยหลัง บนท้องฟ้า เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า SAAB 340 AEW ของไทย ตรวจพบความเคลื่อนไหวทางอากาศที่น่ากังวล เครื่องบินขับไล่เชงดู J-10C ของจีนจำนวน2ลำบินขึ้นจากฐานทัพในกัมพูชา มุ่งหน้ามายังพื้นที่รอยต่อ เพื่อสกัดกั้นปฏิบัติการกู้ภัยของไทย สงครามทางอากาศระลอกใหม่กำลังจะอุบัติขึ้นเหนือจุดตก และคราวนี้มันจะไม่ใช่การลาดตระเวน แต่เป็นการปะทะเพื่อชิงชีวิตคนคนเดียว ที่มีค่าเท่ากับศักดิ์ศรีของกองทัพทั้งกองทัพ Eagle 1 นี่คือแซนแมน รหัสเรียกขานชุดกู้ภัยเรากำลังเข้าไป อีก 20 นาทีถึงพิกัดก้มหัวให้ต่ำไว้ เสียงวิทยุจากทีมกู้ภัยเป็นดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจวิน แต่ 20 นาทีในแดนข้าศึกนั้นยาวนานเหมือน 20 ปี เขาต้องเอาชีวิตรอดให้ได้จนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึง ท่ามกลางวงล้อมของศัตรูที่กระหายเลือดและต้องการตัวเขาแบบเป็นๆ เพื่อนำไปประจานความพ่ายแพ้ของไทย เสียงใบพัดของเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยรบพิเศษ EC 725 คาราคาว H225 สองลำที่บินเกาะหมู่กันมาด้วยความเร็วสูงสุด ตัดผ่านอากาศร้อนระอุเหนือยอดไม้ของป่าดงดิบชายแดนตราดเกาะกง เสียงกระหึ่มทุ้มต่ำของมันคือเสียงแห่งความหวังสำหรับนาวาอากาศตรี วินที่กำลังจนตรอกอยู่เบื้องล่าง แต่สำหรับทหารกัมพูชาและหน่วยรบพิเศษจีนที่ดักรออยู่ มันคือเสียงสัญญาณให้เริ่มการล่าเป้าบิน ปืนต่อสู้อากาศยานซีภู2ขนาด 14.5 มม ที่ซ่อนพรางอยู่ตามไหล่เขาเริ่มสาดกระสุนขึ้นฟ้าเป็นสายสีแดงฉาน หวังจะสอยนกเหล็กกู้ภัยให้ร่วงลงมาเหมือน F-16 ก่อนหน้านี้ นักบินเฮลิคอปเตอร์ทหารอากาศไทยต้องใช้ทักษะการบินระดับเทพ บินต่ำเลียดลงไปในหุบเขา Nap of the Earth เพื่อใช้ภูมิประเทศเป็นเกราะกำบังกระสุนและเรดาร์พลปืนประจำเครื่องกระชับปืนกล M134 มินิกัน 6 ลำกล้องแน่น กราดยิงกดดันใส่แนวป่า ที่คาดว่าเป็นจุดซ่อนตัวของข้าศึก เสียงปืนมินิกันดัง ครืดโดดๆ ยาวเหยียด ตัดต้นไม้และกิ่งไม้กระจุยกระจาย แซนแมนถึงอีเกิล1เราเห็นควันสัญญาณของคุณแล้วกำลังเข้าพื้นที่เตรียมตัว เสียงหัวหน้าชุดพาราเรสกิวพีเจดังผ่านวิทยุวินที่ซ่อนตัวอยู่หลังรากไม้ใหญ่ กัดฟันข่มความเจ็บปวดจากข้อเท้าที่บวมเป่ง เขาเพิ่งยิงปืนพกกระสุนชุดสุดท้ายเพื่อสกัดทหารกัมพูชาชุดลาดตระเวนที่เข้ามาใกล้จนเกือบจะถึงตัว ตอนนี้เขาเหลือเพียงมีดพกเล่มเดียว หากทีมกู้ภัยมาช้ากว่านี้เพียงนิดเดียว เขาคงต้องสู้จนตัวตายหรือไม่ก็ถูกจับเป็นเชลย แต่การจะลงจอดรับตัวไม่ใช่เรื่องง่าย พื้นที่จุดตกเป็นป่าทึบและลาดชัน เฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถลงจอดได้ ต้องใช้วิธีหย่อนกำลังพลลงไปด้วยรอกู้ภัย hoist ท่ามกลางดงกระสุน hover ลอยตัวนิ่ง นักบินพยายามประคองเครื่องให้นิ่งที่สุดในความสูง 50 ฟุตเหนือพื้นดิน กระสุนปืนเล็กยาวของข้าศึก เริ่มพุ่งเจาะทะลุพื้นเครื่องบินเสียงดัง ปู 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 นักบินผู้ช่วยถูกเศษกระสุนเฉี่ยวเข้าที่แขนเลือดไหลซึม แต่เขายังกัดฟันประคองเครื่องต่อลงไป เร็วเข้า ทีม PJ 2นายโรยตัวลงไปอย่างรวดเร็ว พร้อมเปลสนามและอาวุธคุ้มกัน ทันทีที่เท้าแตะพื้น พวกเขาสาดกระสุนปืนไรเฟิล MCR1 เข้าใส่ทหารข้าศึกที่กำลังวิ่งด่าหน้าเข้ามา สร้างวงรอบความปลอดภัย Perimeter รอบตัวนักบิน ในขณะที่การกู้ชีพภาคพื้นดินกำลังดำเนินไปอย่างทุลักทุเลบนท้องฟ้าเหนือศีรษะ สถานการณ์กลับเดือดพล่านยิ่งกว่า ฝูงบินขับไล่เชงดู J-14 ของจีน 2 ลำที่บินสกัดกั้น ได้พุ่งเข้ามาล็อกเป้าเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยที่เชื่องช้า Bandit 12 นาฬิกา J10 กำลังดำดิ่งลงมา แต่นักบินจีนลืมไปว่าเหยื่อในวันนี้มี ผู้คุ้มกันที่ดุร้ายตามมาด้วย ฝูงบินขับไล่ F5TH Super Tigris ของกองทัพอากาศไทยจำนวน 4 เครื่องที่บินวนคุมเชิงอยู่ระดับต่ำ ได้พุ่งสวนขึ้นไปทันที แม้ F5 จะเป็นเครื่องบินรุ่นเก่า แต่รุ่นอัปเกรดนี้ติดตั้งเรดาร์ AESA และขีปนาวุธ IRIS-T ที่ทันสมัยที่สุดในโลก ซึ่งสามารถยิงได้รอบทิศทางโดยไม่ต้องหันหัวเครื่องไปหาเป้าหมาย High Off Boresight Fox 2 นักบิน F5 ล็อกเป้า J-14 ด้วยสายตาผ่านหมวกบินอัจฉริยะ HMD ขีปนาวุธ IRIS-T พุ่งออกจากรางยิง เลี้ยวหักมุม 90 องศาอย่างเหลือเชื่อ พุ่งเข้าหาเครื่องบินจีนที่กำลังจะยิงจรวดใส่เฮลิคอปเตอร์ นักบินจีนตกใจสุดขีดรีบหักหลบและปล่อยพลุไฟ แต่จรวด IRIS-T นั้นกัดไม่ปล่อย มันพุ่งชนเข้าที่แผ่นหางของ J-14 ลำแรกจนระเบิดกระจุย นักบินจีนดีดตัวหนีตายกลางอากาศ ส่วน J-14 อีกลำเห็นท่าไม่ดี พยายามจะเร่งเครื่องหนีขึ้นสู่ความสูง แต่ถูก F-16 อีกชุดที่บินคุมกันอยู่ด้านบน ดักหน้าและล็อกเป้าด้วยเรดาร์ บีบให้นักบินจีนต้องถอยร่นกลับเข้าน่านฟ้ากัมพูชาไป ท้องฟ้าเหนือจุดกู้ภัยกลับมาเป็นของไทยอย่างสมบูรณ์ เกี่ยวตะขอแล้ว ดึงขึ้น ดึงขึ้น ทีม PJ ภาคพื้นดินตะโกนแข่งกับเสียงใบพัด ร่างของวินและทหารกู้ภัยถูกดึงลอยขึ้นจากพื้นดินด้วยสลิงสแตนเลส ทหารข้าศึกที่เหลือรอดพยายามระดมยิงไล่หลัง กระสุนนัดหนึ่งพุ่งเฉียดขาของวินไปเพียงคืบ ร่างของเขาแกว่งไปมากลางอากาศเหมือนลูกตุ้มเป้ากระสุน เฮลิคอปเตอร์คาราคาว รีบเชิดหัวขึ้นและบินฉีกตัวออกจากพื้นที่สังหารทันที ที่คนสุดท้ายพ้นพื้นดิน ปืนกลมินิกันกราดยิงทิ้งทวน กดหัวข้าศึกเป็นครั้งสุดท้าย ได้ตัวแล้วกำลังมุ่งหน้ากลับบ้าน อาการปลอดภัย แต่เส้นทางกลับบ้านไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เรดาร์เตือนภัยภาคพื้นดินของไทยตรวจพบว่า กัมพูชาได้เปิดระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระยะไกล S-300 PMU-2 หรือ HQ-9 ตามบริบทอาวุธจีนที่ซ่อนอยู่
If they take this sector, we lose the advantage.
ลึกเข้าไปในแผ่นดินเตรียมล็อกเป้าเฮลิคอปเตอร์กู้ภัย และฝูงบินคุ้ม กัน
Move the reserves to grid coordinates immediately.
นี่คือการยกระดับความขัดแย้งสู่สงครามเต็มรูปแบบ หากพวกมันยิง S-300 ข้ามพรมแดน เครื่องบินเราทั้งหมดจะตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง Red Alert Sam Lock แซมล็อกสัญญาณเตือนภัยดังระงมในหมวกนักบินทุกนาย จรวดลูกมหึมาพุ่งออกจากฐานยิงในกัมพูชา ทิ้งควันขาวเป็นลำพุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ มุ่งหน้ามาทางฝูงบินไทย กองทัพอากาศไทยตัดสินใจ สวนกลับทันทีเพื่อปกป้องชีวิตนักบินและทีมกู้ภัย เครื่องบินขับไล่ F-16 ที่ติดตั้งกระเป๋าสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และอาวุธปล่อยต่อต้านรังสีความเร็วสูง AGM-88 HARM ได้รับอนุญาตให้ยิงสวนกลับ Wild Weasel Mission Mark เนิม รหัสยิงจรวดต่อต้านเรดาร์ จรวด HARM พุ่งออกจากใต้ปีก F-16 มุ่งหน้าย้อนรอยสัญญาณเรดาร์ของข้าศึกด้วยความเร็วสูงยิ่งกว่าเสียง จรวดพุ่งเข้าทำลายจานเรดาร์ควบคุมการยิงของ S-300 จนแหลกละเอียด ทำให้ขีปนาวุธที่ถูกยิงออกมาแล้ว สูญเสียการนำวิถีและระเบิดตัวเองกลางอากาศ รอดพ้นหายนะไปได้อย่างหวุดหวิดแต่การกระทำครั้งนี้เท่ากับเป็นการเปิดฉากสงครามทางอากาศอย่างเป็นทางการ ไทยได้ทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศเชิงยุทธศาสตร์ของกัมพูชาในดินแดนข้าศึก เมื่อเฮลิคอปเตอร์แตะพื้นรันเวย์ของกองบิน 1 วินถูกหามส่งโรงพยาบาลทันที ท่ามกลางความโล่งใจของผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน แต่สำหรับเหล่านักยุทธศาสตร์และนายพลที่ศูนย์บัญชาการ พวกเขารู้ดีว่าเรื่องมันยังไม่จบ สื่อที่หักได้ถูกกู้คืนมาแล้ว แต่หน้าไม้ที่ยิงมันออกมายังคงอยู่ และพวกมันกำลังบรรจุลูกดอกดอกใหม่ที่อันตรายกว่าเดิม กัมพูชาและจีนที่เสียหน้าจากการสูญเสียทั้งเครื่องบินรบและระบบป้องกันภัยทางอากาศ จะต้องตอบโต้กลับอย่างรุนแรงแน่นอน กองทัพไทยประกาศสถานะเตรียมพร้อมรบสูงสุด DEFCON 2 ตลอดแนวชายแดนตะวันออก รถถัง ปืนใหญ่ และทหารราบ ถูกเคลื่อนย้ายเข้าสู่ที่มั่นดัดแปลงแข็งแรงประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยถูกสั่งอพยพสงครามทางอากาศที่ตราดเป็นเพียงไม้ขีดก้านแรกที่ถูกจุดขึ้นและไฟสงครามกำลังจะลุกลามไปทั่วภูมิภาค
ภายในฐานทัพศัตรู ไฟดับวูบระบบสื่อสารล่ม ทหารวิ่งกันวุ่นวายท่ามกลางความโกลาหล
การตอบโต้เต็มรูปแบบเพื่อสั่งสอนผู้รุกรานกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในชื่อยุทธการทวงคืนน่านฟ้าบูรพา ความมืดมิดของราตรีกาลไม่ได้นำมาซึ่งความสงบสุข แต่กลับเป็นสัญญาณเริ่มต้นของพายุใหญ่ที่กำลังก่อตัวขึ้นเหนือฟากฟ้าตะวันออก หลังจากภารกิจกู้ชีพนักบินนาวาอากาศตรี วินสำเร็จลง ข้อมูลข่าวกรองเชิงลึกจากดาวเทียมสอดแนมและเครื่องบินซาอา340 AEW ของไทย ยืนยันชัดเจนว่ากองทัพอากาศกัมพูชาและจีนไม่ได้ยอมจำนนต่อความพ่ายแพ้ในยกแรก พวกมันกำลังเตรียมการเอาคืนครั้งใหญ่ที่ฐานทัพอากาศในสตึงเตรงและพนมเปญ มีการเติมน้ำมันและติดอาวุธให้กับฝูงบินขับไล่เชงดู J-14 และเครื่องบินโจมตี J จำนวนมาก พร้อมด้วยการเคลื่อนย้ายระบบป้องกันภัยทางอากาศ HQ-9 รุ่นส่งออกของ S-300 ชุดใหม่เข้ามาเสริมแนวชายแดน เป้าหมายของพวกมันคือการโจมตีฐานบินของไทยในภาคอีสาน และภาคตะวันออกเพื่อตัดกำลังทางอากาศของเรา การป้องกันที่ดีที่สุดคือการโจมตี คำกล่าวนี้กลายเป็นยุทธศาสตร์หลักของกองทัพอากาศไทยในค่ำคืนนี้ เราจะไม่รอให้ระเบิดมาตกที่บ้านเรา แต่เราจะไปทำลายรังของพวกมันก่อนที่พวกมันจะทันได้บินขึ้น คำสั่งยุทธการ ทวงคืนน่านฟ้าบูรพา Operation Eastern Sky Reclaimers ถูกอนุมัติโดยผู้นำระดับสูง ภารกิจคือ ทำลายล้างอำนาจทางอากาศของข้าศึก Suppression of Enemy Air Defenses Counter Air กองบินผสมขนาดใหญ่ Strike Package ถูกจัดตั้งขึ้น ประกอบด้วยเครื่องบินรบที่ดีที่สุดของไทยและพันธมิตร เวลา 2 นาฬิกา มัจจุราชล่องหนเริ่มออกปฏิบัติการ ฝูงบินขับไล่ยุคที่ 5 แบบ F-35 Air Lightning 4 ของกองทัพอากาศไทย และสหรัฐจำนวน 4 เครื่องทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอันมืดมิด โดยไม่เปิดไฟสัญญาณใดๆระบบอำพรางตัว Stealth ทำให้พวกมันหายไปจากจอเรดาร์ของข้าศึกราวกับวิญญาณ หน้าที่ของพวกมันคือ หัวหอก ในการเจาะทะลุระบบป้องกันภัยทางอากาศที่หนาแน่นของจีน F-35 บินแทรกซึมเข้าไปลึกในน่านฟ้ากัมพูชา ล็อกพิกัดเรดาร์แจ้งเตือนภัยและฐานยิงจรวดพื้นสู่อากาศที่เหลืออยู่ Target Acquired Hammer Down นักบิน F-35 ส่งข้อมูลเป้าหมายผ่านระบบลิงก์ 16 ไปยังหน่วยยิงระยะไกลทันที ไม่กี่วินาทีต่อมา นรกก็แตกขึ้นบนภาคพื้นดิน กองทัพบกไทยเปิดฉากยิงสนับสนุนด้วยระบบปืนใหญ่จรวด M142 HIMARS ที่วางกำลังอยู่ชายแดน จรวดนำวิถี ATACMS
A young Hispanic woman named Wynn opens her eyes and wakes up.
Army Tactical Missile System พิสัยไกลพุ่งข้ามพรมแดนด้วยความเร็วสูงเจาะจงทำลายสถานีเรดาร์และศูนย์บัญชาการป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกจนราบพนาศูนย์
She sees a vase of flowers and a
เปิดทางด่วนทางอากาศให้กับฝูงบินระลอก 2 เมื่อตาของข้าศึกบอดสนิท ฝูงบินโจมตีหลักที่ประกอบด้วย F-16R BMLU และ JS-39 Gripen CD จำนวนกว่า 20 เครื่อง ก็พุ่งทะยานข้ามพรมแดนเข้ามาเหมือนฝูงแตนรุมต่อย ภารกิจคือการถล่มรันเวย์สนามบิน และทำลายเครื่องบินข้าศึกที่จอดอยู่บนพื้น ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ GBU-12 และระเบิดลอน J-20 ถูกปลดปล่อยลงสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ เสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทต่อเนื่องกันไม่หยุดหย่อน รันเวย์ฐานทัพอากาศข้าศึกถูกตัดขาดเป็นหลุมลึก เครื่องบิน J-14 และ JH-7 ที่กำลังเตรียม take off ถูกทำลายคาลานจอด เปลวไฟลุกท่วมฐานทัพสูงเสียดฟ้า แต่ข้าศึกบางส่วนที่บินขึ้นไปได้ก่อนหน้านี้ พยายามเข้าสกัดกั้นฝูงบินไทย การรบทางอากาศกลางคืน Night Dogfight อุบัติขึ้นท่ามกลางความสับสนอลหม่าน นักบินจีนพยายามใช้ความเร็วของ J-14 เข้าไล่กวด แต่พวกเขาต้องเผชิญกับกับดักที่วางไว้ ฝูงบินกริเพนของไทยใช้ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ รบกวนเรดาร์ข้าศึกจนรวนเร ก่อนจะยิงขีปนาวุธมีทีออจากระยะไกลเกินสายตา BVR สอยเครื่องบินจีนร่วงลงทีละลำๆ โดยที่นักบินจีนยังไม่ทันเห็นตัวศัตรู ในจังหวะที่การรบกำลังถึงจุดพีคากองทัพอากาศสหรัฐได้ส่งพี่ใหญ่เข้ามาปิดเกม เพื่อส่งสัญญาณเตือนระดับยุทธศาสตร์ไปยังปักกิ่งว่าพอได้แล้ว บนจอเรดาร์ปรากฏสัญญาณของวัตถุขนาดมหึมาที่บินเข้ามาที่ระดับความสูง 40,000 ฟุต มันคือเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ B-52 Stratofortress จำนวน 2 ลำที่บินเดินทางไกล มาจากฐานทัพบนเกาะกวม โดยมี F-22 Raptor บินคุ้มกัน B-52 ไม่ได้มาเพื่อทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ แต่มาเพื่อทิ้งระเบิดปูพรม carpet bombing ใส่พื้นที่ซ้อมรบและคลังแสงสำรองของจีนในกัมพูชา เพื่อแสดงอำนาจการทำลายล้างที่ไม่มีใครต้านทานได้ ตูโม ตูโม ตูม เสียงระเบิด MK84 ขนาด 2,000 ปอนด์นับร้อยลูกที่ตกกระทบพื้นดินต่อเนื่องกัน สร้างแรงสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว ภูเขาทั้งลูกแทบจะหายไปในพริบตา ภาพความพินาศนี้ถูกส่งตรงไปยังศูนย์บัญชาการของจีน ทำให้พวกเขาตระหนักได้ทันทีว่า การยกระดับสงครามกับไทยที่มีสหรัฐหนุนหลัง คือการฆ่าตัวตายทางยุทธศาสตร์ กองทัพอากาศกัมพูชาและจีนสูญเสียความสามารถในการรบไปเกือบทั้งหมดภายในคืนเดียว เมื่อรุ่งสางมาเยือนท้องฟ้าเหนือชายแดนไทย กัมพูชากลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่เป็นความสงบของผู้ชนะ เครื่องบินรบของไทยทยอยบินกลับฐานทัพอย่างปลอดภัย ท่ามกลางเสียงเชียร์ของทหารภาคพื้นดิน ข่าวการทำลายล้างฐานทัพอากาศข้าศึกและการครองอากาศที่เบ็ดเสร็จของไทย แพร่สะพัดไปทั่วโลก รัฐบาลกัมพูชาที่สูญเสียเขี้ยวเล็บทางอากาศไปจนหมดสิ้น รีบติดต่อขอเจรจาสงบศึกทันที โดยยอมรับเงื่อนไขทุกอย่างของไทย รวมถึงการชดใช้ค่าเสียหายให้เครื่องบิน F-16 ที่ถูกยิงตก และสัญญาว่าจะถอนระบบอาวุธหนักออกจากชายแดน นาวาอากาศตรีวิน ที่นอนพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเครื่องบินเพื่อนร่วมฝูงบินผ่านไป เขายิ้มออกมาด้วยความภาคภูมิใจ แม้เขาจะเสียเครื่องบินไป แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือการยืนยันว่า กองทัพไทยจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และเราพร้อมจะถล่มฟ้าทลายดินเพื่อปกป้องคนของเรา ยุทธการ ทวงคืนน่านฟ้าบูรพา หรือจุดเริ่มต้นจากเหตุการณ์สระหักที่ตราด ได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ว่าเสืออากาศไทยนั้นเขี้ยวลากดิน เพียงใด การผสมผสานระหว่างฝีมือนักบินที่ยอดเยี่ยม เทคโนโลยีตะวันตกที่ทันสมัย F-16 MRU Gripen F-35 และการสนับสนุนจากพันธมิตรทำให้ราชอาณาจักรไทยยังคงเป็นเจ้าแห่งเวหาที่ไม่ใครกล้าท้าทาย ธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดอยู่หน้ากองบินต่างๆ ในเช้าวันนี้ ดูสง่างามและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น เพราะมันถูกปกป้องด้วยปีกเหล็กและเลือดเนื้อของลูกผู้ชายที่ชื่อว่าทหารอากาศไทย